สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแน่ครับ Cycling Comfort ครับ วันนี้มาแนะนำ สามสิ่งที่ต้องมีหลังจากที่คุณซื้อจักรยานหนึ่งคันอีกแล้วครับท่าน ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ทำคลิปมาเพิ่งรู้ว่ามันมันเยอะมากเลยนะครับ อย่างแรกที่จะคุยกันวันนี้นะครับ นี่ครับ ไม่มีปั่นไม่ได้จริงๆอ่ะ มันจำเป็นต้องมี นี่สูบ สูบลมนะครับ คือคนที่มีสูบพกพาผมว่าก็ก็ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ แต่ไอสูบพกพาทุกครั้งเนี่ย การเติมลมที่บ้านเนี่ย ผมแนะนำใช้ตัวใหญ่ดีกว่าครับ โอ้โห ใช้ใช้ใช้สูบเล็กนะครับ เติมทุกครั้งที่ไปปั่นนี้เหนื่อยมากนะครับ ยังไม่ทันปั่นเลย เหงื่อแตกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับ จำเป็นต้องมีนะครับ ในการปั่นจักรยานแน่นอนสูบลม เติมทุกครั้ง เพราะว่ายางเนี่ย เติมเสร็จปุ๊บหนึ่งอาทิตย์มันก็แบนแล้วนะครับ ตัวสูบนี้ก็จะมีเลขบอกนะครับ เป็นเป็นเลขบอกหน่วยก็เป็นเป็นบาร์หรือว่าเป็น พี เอส ไอ นะครับ ก็เรื่องยางจะเติมเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกัน แต่ว่าวันนี้คุยกันเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างแรกคือสูบลมจำเป็นต้องมีแน่นอนครับ สนนราคาก็หลักสิบนะครับ หลักสิบประมาณเอ่อห้าหกสิบนะครับ ไปเติมศูนย์เอาเองนะครับ อย่างที่สองวันนี้นะครับ ที่จะแนะนำเอาไปวางไว้ไหนแล้ววะ โอเค นี่ เครื่องมือนะครับ เครื่องมือต่างๆที่จำเป็นต้องมีจริงๆมันมีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็หลายเบอร์นะครับ แล้วก็แบบนี้ก็อีกหัวแฉกนะครับ หัวแฉก หัวหกเหลี่ยม อันนี้เป็นประแจ torque นะครับ ประแจ torque เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักประแจ torque นะ มีคลิปแนะนำประแจ torque เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการใช้ประแจ torque เพราะว่าเฟรมคาร์บอนนะครับ เฟรมคาร์บอนเนี่ยเปราะมากนะครับ ก็คือประแจ torque เนี่ยจะจำกัดแรงการไขของเรานะครับ คือถ้าเราใช้ประแจธรรมดาเนี่ยไขปุ๊บเนี่ยแล้วอัดเข้าไปหนักๆเนี่ยคือเฟรมแตกเลยนะครับ เฟรมหลายๆหมื่นเนี่ยแตกเลยนะครับ ร้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีประแจ torque หรือว่าอันนี้เป็นประแจ torque แบบย่อมเยานะครับ ย่อมเยาพกพาได้ ออกไปด้านนอกปุ๊บปั่นจักรยานเนี่ยสามารถพกไปได้แล้วก็ไขนะครับ สำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วเรียกว่าไขพอตึงมืออะไรเงี้ยก็ ก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับผม เอ่อทำงานด้วยเนี่ยมันก็จะมี มี อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้พวกนี้นะครับ เพราะว่ารถลูกค้าหลายๆคนเนี่ย มีหลายๆยี่ห้อด้วยนะครับ มันใช้ torque ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมี หรือว่ารถเราเองนะครับ ก็จำเป็นต้องมี ถ้าถ้าเป็นเฟรม ประเภทคาร์บอนนะครับ อย่างที่สองก็คือพวกเครื่องมือที่เนี่ยรวมเลยนะครับ ใช้ซ่อม รถ maintenance ต่างๆ ล้างถอดประกอบอะไรพวกนี้ของรถเรา รวมถึงไอ้ multi tool ที่ที่ที่เราเคยแนะนำไปคราวที่แล้วแล้วด้วย นะครับ ก็หามาดูนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์พวกนี้ประจำบ้านอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ถ้ายังไม่มีก็มีสองทางเลือกครับ ก็คือหนึ่งคือไปซื้อมาเพราะมันจำเป็นนะครับ สองคือถ้ามีปัญหา ไม่ต้องซื้อมาก็ได้ แบกจักรยานไปที่ร้านครับ เดี๋ยวเขา service ให้ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง อย่างที่สาม ที่จำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือขาตั้ง ขาตั้งจักรยานนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีนะครับ เพราะว่าไอ้จักรยานเสือหมอบหรือเสือภูเขาเดี๋ยวนี้คือเขา ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ คือขายจักรยานไม่มีขาตั้งมาให้แบบ พวกจักรยานแฟชั่นเนาะ <laughs> ดูจากคันข้างหลังนี่นะครับ แหมมองเห็นขาตั้งไม่เอ่ย อันนี้ก็เป็นแบบขาตั้งง่ายๆนะครับ ขาตั้งสามเหลี่ยมอ๋อยังไม่เห็นเนาะผมย้ายมาฝั่งนี้ นะครับ ขาตั้งก็มีหลายแบบนะครับ ขาตั้งแบบแขวนตะเกียบ ด้านหลังนะครับ ขาตั้งแบบสามเหลี่ยมเมื่อกี้นี้ หรือว่าเป็นขาที่ติดไว้ที่เพดาน เอ้ยไม่ใช่ติดไว้ที่เพดานดิ ติดไว้ที่ข้างฝานะครับ แล้วก็เอาล้อไปแขวน ซึ่งขาตั้งพวกนี้มันก็จะทำให้จักรยานเราตั้งได้ ถูกต้องครับ มันทำให้จักรยานเราตั้งได้ แล้วก็ถ้าขาแขวนเนี่ย ก็คือเราสามารถเอาจักรยานไปแขวนเพื่อ ที่จะไม่ต้องวางจักรยานเกะกะไว้ที่พื้นแบบนี้นะครับ การทำความสะอาดพื้นอะไรพวกนี้มันก็จะยาก เราก็จะแขวนจักรยานไว้ที่ผนังได้เลย แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วย ก็ ขอโทษทีที่ไม่สามารถที่จะรื้อ <laughs> เอาที่แขวนจักรยานในตู้ออกมาให้ดูได้นะครับ เพราะฉะนั้น ลองไป search หาดูก็ได้นะครับ หรือหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ ว่าที่ที่แขวนที่ผนังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นตะขอออกมาแค่นี้แล้วก็เอาล้อเข้าไปเกี่ยวนะครับ โอเค ก็วันนี้มี แนะนำสามอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ หลังจากที่ซื้อจักรยาน มาใช้นะครับ ก็คืออย่างแรกคือสูบลม ที่บ้านนะครับ ตัวใหญ่ อย่างที่สองก็คือเครื่องมือต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ในการ service จักรยาน หรือถ้าไม่มีก็ยกจักรยานไปที่ร้านใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านนะครับ แล้วก็ให้เขา service ให้ก็ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือขาตั้งจักรยานนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้ง วางที่พื้นนะครับ มีแขวนแขวนเพดานจริงๆก็มีนะครับ แขวนตะเกียบนะครับ แล้วก็ล็อกที่ดุมนะครับ อย่างคันข้างหลังนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ